สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยยังมีความสุข อันนี้รื้อ รื้อกระถางพวกเนี้ย ที่ เอ่อเราปลูก โน่นนี่นี่นั่น แล้วหมดอายุไขเราก็ จะเอาไปปลูกอย่างอื่น นี่เป็นดินเก่า ดินเก่า เราไม่เคยเปลี่ยนดินนะจ๊ะทุกคน หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเรา ปลูกพืชผักสวนครัวในกระถางเราไม่เคยเปลี่ยนดิน มีแต่เติมธาตุอาหารลงไป ส่วนนี้ เป็นน้ำหมัก ที่กำจัดแมลง น้ำหมักใบน้อยนา ฮะ น้ำหมักใบน้อยนา น้ำหมักใบขี้เหล็ก ตัวนี้แหละที่ช่วยฆ่าแมลง ในดิน ใครเคย นี่ ลดรับเลย ตายหมดเลย พวกน้ำหมักฆ่าเชื้อโรค เชื้อรา เนี่ยหมักไปก่อน แล้วค่อยปลูกอย่างอื่น เนี่ยใส่เงี้ยทิ้งไว้ เอาประมาณสัก สองวัน เห็นไหม วิธีการปลูกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็จะ เอาดินเก่ามากำจัดแมลง อุ้ยตายแล้ว ถ้าเกิดมีตัวอะไรอยู่นี้มันก็ตายหมดนี่ เพราะว่าน้ำหมักใบขี้เหล็ก น้ำหมักน้อยหนาเขาเป็นพิษ นู่นด้วย ใส่ไปก่อน ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ เพราะมี น้ำหมัก เปลือกมังคุด เปลือกเงาะที่มีสารแทนนิน ที่จะช่วยฆ่าเชื้อโรค เชื้อราในดิน อาเทไปเลยหมักไว้ก่อนนะจ๊ะ ให้เขากำจัดเชื้อโรคเชื้อรา ให้กำจัดมลงแมลงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย อุ้ยตายแล้ว จะตายไม่ได้กินกือ ฮะจะรอดไหมเนี่ย โอ้เห็นไหมไหม เห็นไหม เรา คือก่อนที่เราจะปลูก พืชผักต่างๆ เราจะต้อง เอ่อทำดิน ให้ปลอดเชื้อโรค ให้ปลอด ไข่แมลงก่อน เนี่ยทิ้งไว้ เดี๋ยว อีกสักสองวัน เอาดินมากลบแล้วก็อยากจะปลูกอะไรก็ปลูกแล้วแต่ มองนี้จะโดนแดด เพราะฉะนั้นปลูกพืชที่มันชอบแดด เหนื่อยดิ เหนื่อยอย่างมีความสุขนะ เดี๋ยวนี้ก็ตากแดด ทำเป็นปุ๋ยต่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถอนถอนออกมาเนี่ยสามารถทำปุ๋ยได้หมดแหละ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ อันนี้เป็นลูกใต้ใบ หรือเปล่า น่าจะใช่ นี่เป็นพืชสมุนไพรนะเนี่ย ใช่ปะจ๊ะ เราไม่ค่อยถนัด เราถนัดพืชที่ปลูก กินได้ทุกชนิด หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเหนื่อยแก่เฒ่าชรา หมดเรี่ยวหมดแรง แล้วค่อยนอนดู รุ่นลูกหลานเหลนหลนของพวกเรา นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพให้ดี คือทำยังไงก็ได้ให้เรามีความแข็งแรง มากที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไปเลยเด้อทำงานต่อ แค่นี้นะ